แล้วขอพาไปดูสีสันในเรื่องของการตัดทุเรียนกันบ้างเนี่ยการรับการส่งทุเรียนถือว่าสีสันของการรับส่งเนี่ยไม่ใช่ทุกคนจะทำได้นะคะวันนี้ขอพาไปดูสีสันค่ะรับด้วยกระสอบเป็นยังไงไปดูภาพกันค่ะ
ค่ะ
บรรยากาศนะคะสีสันฤดูทุเรียนที่จังหวัดยะลาค่ะสำหรับสีสันของการเก็บทุเรียนก็คือคนรับกับคนสวนคนส่งหรือว่าชาวสวนค่ะขอพาไปในพื้นที่ของหมู่ที่ห้าตำบลบาโรอำเภอยะหานะคะคนเก็บแล้วก็ชาวสวนแปลงนี้เนี่ยมีนายดอเลาะสตือบาเป็นเจ้าของสวนค่ะซึ่งปลูกทุเรียนหมอนทองมานานหลายสิบปีช่วงนี้ทุเรียนแก่จัดค่ะสามารถที่จะทยอยเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วแล้วก็จำหน่ายเพื่อสร้างรายได้กับครอบครัวค่ะสำหรับเซียนในการเก็บทุเรียนนะคะก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นค่ะที่จะขึ้นไปตัดทุเรียนตั้งแต่ยอดลงมาให้กับคนรับที่มีกระสอบป่านอยู่ใต้ต้นนะคะโดยกระสอบนี้ค่ะก็จะถักเปียด้วยเชือกฟางที่หูทั้งสี่ข้างเพื่อที่จะให้เกิดเสียงดังพอตัดทุเรียนได้แล้วนะคะคนขึ้นทุเรียนก็จะโยนอย่างแม่นยำลงมาให้กับคนรับด้านล่างพร้อมกับจะมีการสะบัดกระสอบรับทุเรียนเสียงดังฟังชัดค่ะซึ่งน้ำหนักแต่ละลูกนะคะก็จะมีตั้งแต่สองกิโลกรัมไปจนถึงห้ากิโลกรัมนอกจากนี้ค่ะทางเจ้าของสวนนะคะก็จะมีการโชว์ลีลาการเก็บทุเรียนด้วยแบบชาวบ้านค่ะโดยใช้ที่นอนกับกระสอบมารับสำหรับคนที่รับทุเรียนไม่เป็นด้วยนะคะในการเก็บทุเรียนคนโยนคนรับก็จะทยอยเก็บทีละต้นนะคะเก็บไปจนกว่าจะหมดซึ่งก็จะใช้เวลาตั้งแต่ช่วงสายไปจนถึงช่วงเย็นค่ะซึ่งก็แล้วแต่ว่าผลผลิตจะมากน้อยขนาดไหนก็แล้วแต่สวนสวนไปนะคะซึ่งเราก็จะไม่สามารถบอกได้ว่าจะเก็บได้หมดในเวลาไหนนั่นเองค่ะ
ค่ะส่วนทางด้านนายดอเลาะนะคะก็ได้บอกค่ะว่าสวนทุเรียนของตนเองค่ะได้รับงบประมาณในการใส่หลอดไฟทำให้ปีนี้นะคะผลผลิตได้ผลดีซึ่งตัดไปแล้วค่ะรอบแรกสามร้อยกิโลกรัมมีเสียแค่สองลูกจึงอยากแนะนำนะคะให้ชาวสวนทุเรียนติดหลอดไฟในสวนเพราะทำให้ทุเรียนมีคุณภาพและก็รวมไปถึงราคาดีด้วยค่ะส่วนทางด้านนายอับดุลยาลีนบูรพาเกษตรอำเภอยะหาก็ได้เผยว่าพื้นที่ปลูกทุเรียนของอำเภอยะหาอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย กว่าไร่ เนื้อที่เก็บเกี่ยวนะคะ สองพันหกร้อย กว่าไร่ค่ะ ผลผลิตเฉลี่ยอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบ กว่ากิโลกรัมต่อไร่ สองพันสองร้อย ตันนะคะ สำหรับราคาปีนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ บาทจนถึง หนึ่งร้อยสิบห้า บาทค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ตอนนี้ทุเรียนก็ราคาเริ่มลดลงแล้วค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะ มาตรการของสำนักงานเกษตรจังหวัดยะลาได้ให้ทางเกษตรอำเภอทุกอำเภอค่ะ กำชับประชาสัมพันธ์เกษตรกรให้ทำทุเรียนคุณภาพ โดยให้ตัดทุเรียนที่แก่เต็มที่และพักทุเรียนไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อคัดกรองให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพในการส่งต่อให้กับผู้บริโภคค่ะ